กำหนดตั้งมันก็ตั้งแล้วแล้วไปเหมือนกันมันไม่ใช่ตั้งค้างตลอดเวลาเพราะมันไม่ใช่แบบปุถุชน
它的设定它是一种，它不是一个所为
ดังนั้นการตั้งเนี่ยการต้องเนี่ยมันอาศัยขึ้นชั่วคราวเท่านั้นสัญญาก็เหมือนกัน
所以所有的设定呢，它都是暂时性的，
ถ้าจะดำริจำในเรื่องไหนก็มันจบงานจบภารกิจให้มันเรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวมันจะแล้วแล้วไป
你要经验的记设定要又把它完成，完成以后这个记的话，它就会自然就完了。
แต่ถ้ามันไม่จบปั๊บมันจะกลายเป็นก้ำกึ่งทันทีเลย เออ
要不然你那个做不好就自己就放。
เพราะว่ามันจะไม่เอาสัญญา นั้นคนที่ชอบลืมของบ่อยมันก็ไม่ได้แปลกตรงจุดนั้นแต่มันยังไม่ได้ฝึกใช้งาน
所以就是忘记那的人，他他是还没有去
ยังไม่ได้ฝึกใช้สัญญาไงมันกำลังกำลังฝึกทิ้งมัน มันทิ้งอ่ะแต่มันยังไม่ได้
怎么运用记忆的时，他还没有练习练就那个用记忆的这部分，他没错，但是他要去练习记忆的部分。
ฝึกตัวใช้อ่ะ มันเป็นการอุปโลกขันใช้ไง
他是虚构这个身心实来运作嘛。
เวลาไหนเป็นเวลาไหนก็ต้องดำริ จะเตรียมข้าวเตรียมของอะไรอย่างนี้เป็นต้นเดินทางไปนั่นนี่ก็ต้อง ตั้งใจแล้วก็เตรียมให้เรียบร้อยฉับพลันฉับพลัน
这说要准备东西什么的，
ถ้าพอก้ำกึ่งมันก็จะลืมเลือนไปเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นไม่เสร็จสักทีกลายเป็นอย่างนั้นนะคาราคาซังอยู่อย่างนั้น
要立即当下就把它做好，要不然有任何犹豫，它就
อันนี้พูดถึงเรื่องการอุปโลกใช้จิต
变成慢，拖拉拉。这说到的是我们要虚构我们的意念。
เวลาที่เราเป็นอยู่แล้วที่เราเกี่ยวข้องเวลาที่เราทำงานใช้งานเราต้องอุปโลกใช้สัญญงสัญญา
当我们要工作或者要干活，我们需要虚构出来用，
ตัวตั้งอุปโลกใช้พอดีพอดี
我们需要设定起来用。
จนกว่ามันจะจบ ภารกิจ ในแต่ละตอนแต่ละตอนแต่ละตอนแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่าง
那我们的每一件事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 都能够结束。
ทีนี้แล้วแล้วมันก็จะแล้วแล้วไปแล้วก็เสร็จแล้ว
然后，所以一切自然的就过了就过了。
อืม เพราะว่าในระหว่างที่มันทิ้งตัวทิ้งเองไปเรื่อยๆเนี่ย
因为当我们在丢一丢一丢的
มันจะไม่เอาขันธ์
这一个过程中，我们在会
มันจะไม่เอาสัญญาด้วย
会不要我们的设计，不要我欲，
มันจะไม่เอาตัวตั้งไม่ตั้งด้วย
不要设定不设定，
มันจะไม่เอาตัวรู้ไม่รู้ไม่เอาตัวเห็นไม่เห็นด้วยมันจะไม่เอามันจะไม่ใช่การเอาฉะนั้นมันก็
也不要知或不知，见或不见，知见不见都会不要，所有一切都不不会要。
มันก็จะไม่อยู่ในส สถานภาพของการใช้งาน
所以在这一段时间，
มันกำลังทิ้งตัวทิ้งแต่เวลาใช้งานก็ต้องอุปโลกขึ้นอุปโลกตั้งอุปโลกต้องขึ้นอุปโลกสัญญาขึ้น
我们就是正在丢一丢，所以这个心心会消失。所以这一段时间，我们需要
อุปโลกตัวรู้ขึ้น
虚构出来，虚构我们的知起来。
สองอย่างมันต้องไปด้วยกัน
同样，两样我们都是要同时都进行。
เวลาใช้งานจะได้อัตโนมัติ
当我们那个工作的时候，
จะจำก็จำ
才能自动
จะระลึกขึ้นก็ระลึกขึ้น
记就记，
อัตโนมัติ
要忆念起来就忆念起来，
จะรู้ก็รู้ไปเลยอัตโนมัติไปเลยอย่างเงี้ย
要知就自然就知。
เวลาแล้วไปก็ฉับพลันเลย
当过了就过的没记，
ไม่มีขอบเขตไปแบบไม่ใช่การเอาอย่างเงี้ย
没有边际的这种我要。
ทิ้งตัวทิ้งเองไปเลย
对，就自身，
ไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเลย
不要不要自身，
ไม่มีขอบเขตกันแบบไม่ใช่การเอาไปเลย
没有边际的那种不一样的
สภาวะไม่เอาสภาวะไปเลยเนี่ย
状态不要状态，
เวลาแล้วเราไปก็ทันทีเลยรวดเร็วฉับพลันเลยอย่างนี้เลยสรุปล้างไปเลย
该时间过了就过了，过得精准果断。
ถ้าว่าสองอย่างการใช้งานกับการ
Yeah, เจดาม
ล้างทิ้งไปเลยถ้ามันควบคู่กันไปได้มันก็ใช้ได้เลย
那我们工作和清洗要同时出去，这样子的话，我们自然就把
แต่ถ้ามันยังแยกกันอยู่เนี่ยยังใช้ไม่ได้
OK 了。如果我们两样还有分开的话，那还用不成，
เพราะเรามีขัน
因为还有身。
ทิ้งตัวทิ้งเองแต่มันมีขันอยู่ไง
我们就一个身，但我们还有身。
ไม่เอาตัวไม่เอาเองแต่มันมีขันอยู่มีตัวรู้มีตัวเห็นอยู่มันต้องควบคู่การใช้งานไปด้วยกับการล้างการใช้งาน
我们不要不要自身，但我们还有知有见，所以所有一切我们都要用我们的清洗
ใช้ไปแบบไม่ยึดใช้
和我们的用同时用，
มันจะไม่ลงลึกไม่ถลำลึก
这样子才不会有依止，这样才不会
มันจะพอดีพอดีตัวตั้งตัวตั้งมันจะพอดีพอดีตัวรู้จะไม่ถลำลึก
掉的身。这样子我们的知会知得刚刚好，见也会见得刚刚好，它不会进入的深，
ตัวรู้เนี่ยจะไม่ถลำลึก
我们的知也不会知得深。
แต่ถ้าเราใช้ไปข้างเดียวพอมันจะถลำลึกกลายเป็นกรรมกลายเป็นกรรมกับตัวรู้ตัวตั้ง
如果我们用的多的话，会深入的很多，那会
ถลำลึกถลำลึก
形成一知和见的业，就会生成。
มันต้อง ไปด้วยกันไงอุปโลกกับการล้างอุปโลกไปด้วยกันสมมติการล้างสมมติไปด้วยกัน
我们尽量不要生，所以我们清洗和去垢要同时的出去，
ควบคู่กันไป
同时
อย่าให้อะไรมันไปมากกว่าอะไร
不要
เพราะมันจะไม่สมบูรณ์ในการอุปโลกใช้ขันธ์โปรดสัตว์
什么多于什么，要不然的话，我们用身心来度化的时候，它就不完美。
จะอุปโลกใช้ขันธ์พร้อมไปด้วยด้วยเลย
那这样子，我们同时去垢身心去用的时候，同时能也能够清洗我们的身心，但必须要彻底。
และแบบล้างไปด้วย แต่ต้องสุดๆนะ แล้วมันจะใช้แบบไม่หลงใช้ไปเองเลยต้องสุดๆ
这样子的话，用的话不会用的有迷雾，但必须要用，要彻底。
นี่ไง ข้าวปั้นงาดำตั้งแต่เมื่อตอนเย็น ไปแช่เย็นเอาไว้วันนี้ก็เลย นำมาอบร้อน
ต้องได้
จากหลวงพระบาง เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ลูกทานข้าวแล้วเหรอเจฟเฟอร์เหรอ <laughs> อิ่มพอดีพอดีเนาะ
对对。
ขับจะได้ไม่ง่วง ในระหว่างที่มันยังใช้งานไม่ได้สองอย่างคู่กันเนี่ยเพราะว่า
当我们在两样同时出现还无法工作的时候，
เพราะว่าเราขาดคำว่าพร้อมกันไปขาดข้อนี้
因为我们缺了两样同时出去，
ทิ้งตัวทิ้งเองนั้นต้องพร้อมกันไปกับสรรพสิ่ง
丢一丢自身，要和所有一切同时。
ห้าศูนย์เก้า
อันนี้ของใคร
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้าห้อง
ห้าศูนย์ 五零九。
ซึ่งซึ่งหนู
เปิดไมค์หน่อยนะลูกนะ
เขา
เปิดพอดีพอดี
เขาเคลียร์มินิบาร์อยู่ค่ะพ่อแป๊บหนึ่ง
ฮะ ก็เคลียร์ห้องอยู่แล้ว
เคลียร์มินิบาร์
อืม
พวกเครื่องดื่มต่างๆครับ
ใช่ค่ะ
อ้าว
ยังไม่ให้ไป
แล้วมันไม่ได้จ่ายกันเลยเหรอ
ไม่พอดีเราอ่ามันหลายกรุ๊ปอะค่ะพ่อเขากำลังเช็ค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 แต่ละห้องเขาไล่เช็ค
ไม่เขาต้องเช็คทุกห้อง
เช็ค
อยู่
ไล่เช็คห้องอยู่
ทุกห้องครับ
ใช่ค่ะพ่อมันมันเยอะ
ครับ
เยอะ
ค่ะ
ฟังไว้ดีๆนะอันนี้สำคัญมาก
好好的听，这很重要。
ไปแยกติดแยกหลุด
如果我们
จากสรรพสิ่ง
从一切之中分别出来有
มาเลยทุลักทุเลในการอุปโลกใช้ขันธ์พร้อมกันไปดังนั้นลูกต้อง
解脱的话，当我们是个我们的身心出来用的时候，我们需要
ใช้เนื้อหาสรุปเนี่ยมันพร้อมกันไปกับทุกสิ่งอย่าง
用实质
แล้วมันจะเป็นโตเมติกในการอุปโลกใช้ขันธ์ไปด้วย
去总结的时候，要与所有的一切同时出去，
ใช้แล้วแล้วไปใช้แล้วแล้วไปมันจะไปพร้อมอย่างนั้นเลย
这样子我们用我们的身心同时出去，才会用了就用了，用了。
ดังนั้นเวลาสรุปก็ต้องพร้อมกันไปทุกสิ่งอย่าง
所以当我们总结的时候，也要与所有的一切
ไม่แยกนิพพานจากสังสารวัฏไม่แยกหลุดจากติด
同时出去，我们不要有呃任何的
ไม่แยก ไม่แยกหลุดจากสรรพสิ่ง
分别，不要把任何的一切从之中分开分分离开，
ไม่แยกทิ้งจากสรรพสิ่ง ทิ้งตัวทิ้งเองเนี่ยพร้อมมันไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง
丢一丢自身，也要同时与所有的一切。
แล้วเดี๋ยวการบโลกใช้ขันเนี่ยเจอตัวตั้งตัวต้องแล้วก็ตัวสัญญาตัวรู้ตัวญาณอะไรต่างๆเนี่ยมันจะ automatic ไปด้วยแล้วก็ล้างไปด้วย
那以后我们用我们的身心的时候，我们的设置或所有的信号来的话，不会有任何的那个阻碍。
ล้างไปด้วยแล้วก็ใช้ไปด้วยใช้ด้วยล้างไปด้วยเบ็ดเสร็จในในคราเดียวกันเลย
用同时用的同时有清洗又要用，同时。
มันจะพร้อมกันไป แต่นั้นมันอยู่ตรงที่ ที่มันจ้องจะทิ้งตัวทิ้งเองอย่างเดียวเลยแต่ไม่ยอมพร้อมกันไปกับสรรพสิ่ง
所以在于我们总是我只是在那个丢一丢自身的话，我们都不愿意和
แต่นั้นมันจะไปแยกหลุดจาก สรรพสิ่งไง
所有一切同时出去，就好比我们把万事万物和自己都分开了。
แต่นี่มันจะกลายเป็นโลกเวลาใช้ขันอะไรต่างๆมันจะเด๋อเด๋อดามันจะ
所以我们用的时候就用的好像是
เปิ่นเป๋อมันจะลืมเลือนเลอะเลือน
会这里忘了，那里忘记，
เรียกว่าใช้ขันไม่สะดวกเลยเพราะว่าคุณไปแยกความหลุดพ้นจาก
这就好比我们用我们的身心的时候用的
สรรพสิ่งจากธาตุขันอย่างเงี้ย
不放松。
ไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยต้องพร้อมกันไปกับสรรพสิ่ง
我们不要不要自身的话，必须与所有的一切同时
ทุกอย่างคือไม่เอาตัวไม่เอาเอง เมื่อหมายความว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะทำให้เราบโลกใช้ธาตุ
要去用，所有一切不要不要自身，意味着所有一切。当我们
ขันธ์
运用我们的身心的时候，要同时能够用。
ไปด้วยได้ มันจะใช้ธาตุขันธ์ไปด้วยได้เลยขณะนั้นเลยแล้วก็แล้วแล้วไปด้วยเลย
这样子，我们那个当下，我们用我们的身心也能够过了就过了，同时也能够清洗，所有一切都是自动的。
แล้วล้างการใช้ไปด้วยเลย automatic ไปด้วยกันเลย เมื่อก่อนพยายามจะแยกการละเอาจากสรรพสิ่งละจากละจากละจาก
以前我们总是要把别的里边要什么解脱出来，从哪里解脱出来？
ทีนี้มันก็จะไม่มา automatic ในการใช้ธาตุใช้ขันธ์
所以这样子的话，我们用我们的身心的时候才会能够自动，
แล้วก็กลายเป็นไม่รับผิดชอบตัวเองไม่รับผิดชอบการเป็นอยู่ของตัวเองไม่รับผิดชอบสังขารไม่รับผิดชอบ
就会变成我们自己没法去负责我们自己的身心，我们的活动，
การไปกันมาร่วมกัน ปล่อยให้คนอื่นดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
总是需要别人来照顾我们自己，
ตัวเองมันขาด การดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
就是缺乏了照顾自己，
จะหลงลืมบ่อยหลงลืมบ่อยหลงลืมบ่อยทั้งที่ต้องใช้มัน
总是会忘记这忘记那，所以我们要
แต่นั้นลืมบ่อยหลงลืมบ่อยหลงลืมบ่อยก็เราไปแยกหลุดออกจากติด
两者同时的用，总是会忘记，总是会忘记，就是我们从
ไปแยก ไม่เอาจากสรรพสิ่ง
一德里边
ฉะนั้นต้องปรับใหม่ให้มันพร้อมมันไปลูกไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยพร้อมกันไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง
要解脱出来，总是把这个分开。从所有一切里不要不要自身，要必须要你所有的一切以及所有的活动，所有的身心活动，所有的举止活动，
ทุกอริบทเลยทุกกิริยาเลย ไม่แม้กระทั่งไม่เองพร้อมไปด้วยกันเลยพร้อมไปด้วยกัน
所有一切都要同时出去。
อันนี้มันไม่ได้แยกนิพพานจากสังสารวัฏพออุปโลกใช้
这样子我们有把涅槃从
กายใช้จิตใช้ธาตุใช้ขันธ์ก็
轮回世间分开，这样子我们用用我们的身心
automatic ไปเองแล้วก็ตามนั้น
的时候能够自动，
ไม่แบบลุ่มลุ่มดอนดอน
也才能够那样，
ไม่แบบหลงหลงลืมลืมไม่แบบเลอะเลือน
才不会说是有忘记，不会说总是忘记，
จะใช้ก็ใช้
用就用，
แล้วมันก็ล้างไปด้วยเลยแล้วแล้วไปด้วยเลย
然后同时也在清洗，就过了就过了。
มันมาจากจุดนี้นะที่มัน automatic ได้เนี่ย
这来自于自动，就来自于这里，
มันต้องสรุปพร้อมกันไปลูก
要同时一起总结，
ไม่แม้กระทั่งไม่เองก็ต้องพร้อมกันไปกับทุกอย่าง
不的不一不自身，同时要
ไม่ใช่ไม่จากสรรพสิ่ง
与所有的一切，而不是说从所有一切里边解脱出来。
ถ้าไม่จากสรรพสิ่งเดี๋ยวหวนกลับมาใช้สรรพสิ่ง แบบเลอะเลือนแน่นอน
如果是我们从外在里边万事万物解脱出来的话，那我们再去用应用万事万物的时候，我们总在不能够有
เออไม่ชำนาญหรอก เดี๋ยวก็ลุ่มลุ่มดอนดอนไปเรื่อยลุ่มลุ่มดอนดอนไปเรื่อย
总是有忘记，
ไปด้วยกันเลยทุกอย่างไปด้วยกัน
要同时出去，所有一切同时，
แล้วมาชำนาญ
这样子我们才会变得
อุปโลกล้างอุปโลกสมมติล้างสมมติชำนาญ
越熟练。
คำว่าสมมติคือใช้งานคำว่าอุปโลกคือใช้งาน
像我们虚构，虚构就是用我们的工作，运用我们的身心来工作。
ใช้ขันธ์คำว่าสมมติคือใช้ขันธ์อุปโลกคือใช้ขันธ์
虚构就是用身心，
ใช้แล้วก็ล้างพร้อมกันไปแบบชำนาญ
我们用的那种，同时也在清洗，清洗的熟练。
โอเคไหมลูก
ค่ะพ่อเรียบร้อยค่ะ
ไม่มีอะไรต้องจ่ายเพิ่มนะ
ไม่เป็นไรหนูให้เขาหนูให้เขาเช็คทีหลังไม่งั้นช้ามากเลย
มันเริ่มมันช้ามาก
ยังเหลือตั้งยี่สิบกว่าห้อง
อ๋อโอเคโอเค
เพราะว่ามันมีกลุ่มอื่นออกพร้อมกันด้วยค่ะพ่อเราก็เลย
อืมมีหลายก๊ก
ได้
เดี๋ยวเราต้องไปนั่นแหละไป
ได้
คนเราเยอะไงมันต้องเดินผ่านต้องเช็คเดี๋ยวสายคนจะเข้าออกเยอะ มันช่วงปีใหม่ช่วงคนแห่มากินมาใช้
ใช่
ของไทยของลาวอะไรอยู่นั่นแหละ
春节，所以那个
ผ่านด่านน้อยไปเช้าๆหน่อย
边境的话，我要去早一点的人会比较
มันจะได้ไม่แออัดมาก
多，因为去的晚的话人多。
ไม่ต้องไปรีบไปกินไปใช้ตอนปีใหม่ปีเก่าหรอก วันอื่นมีตั้งเยอะแยะ
然后不要总是急着要在春节啊或者节日的时候去消费，别时间很多，
ไปวันที่มันว่างอ่ะดีที่สุด เหมือนกับที่ไปที่ฮาลองไบฮาลองเบน่ะ
就好比我们去厦门湾的时候，
เวียดนามเรียกฮาลองไบ สายหนังเรียกฮาลองเบนะ ไม่ค่อยมีคนเลยน่ะ
那里不怎么有人。
ที่เขา เขียนตืออะไรน่ะ ปกติมันแน่นเลยกระเช้าขึ้นลงแน่นคน ไปตอนที่เขาไม่ไป พาสปอร์ตพร้อมแล้วเหรอ
พาสปอร์ตอยู่หน้าด่านแล้ว
หน้าด่านใช่ไหม
ค่ะ
อืมเห็นแล้ว เรื่องเป็นราวเลยในวัด ในวัดเอาวางไว้ทางนั้นก่อนนะ
放在那关，
ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยไปด้วยกันเลยลูกทุกสิ่งทุกอย่าง
不一复之身，所有的一切同时出去。
ไม่ต้องแยกนิพพานจากสังสารวัฏไม่ต้องแยกดับกับสรรพสิ่ง
不要把涅槃从轮回世界里面分开，
ดับล้างไปด้วยกันเลย
不要把外在从里面分开。
เวลาบโลกใช้ขันมันจะได้
当我们去用我们的身的时候，才能够同时用，
ใช้ไปด้วยกันได้ด้วย ไม่ใช่วางแล้วใช้ขันไม่ได้เลยก็ไม่ใช่ไม่ใช่วางแล้วก็ใช้สัญญาไม่ได้เลยก็ไม่ใช่
而不是用了我们无法用我们的身，也不是说
ไม่ใช่วางแล้วก็ใช้ตัวรู้ไม่ได้เลยก็ไม่ใช่
放了就什么用不成，不是说放了就用不了我们的
นิพพานโปรดสังสารวัฏนั่นน่ะ
以涅槃脱众生的话，我们还是要去
มันก็ยังต้องอาศัยอุปโลกรูปนามขึ้นมาเป็นสื่อกับสังสารวัฏอยู่
提供我们的身体出来做媒介。
เมื่ออุปโลกรูปนามขึ้นมาเป็นสื่อกับเป็นทูตกับการโปรดสังสารวัฏอยู่ก็ต้อง ใช้รูปใช้นามเป็นใช้กายใช้จิตเป็น
我们具备
ต้องใช้มันได้ แล้วถ้าใช้มันได้แล้วก็ต้องล้างได้พร้อมกันไปถ้าใช้มันได้ล้างมันไม่ได้พร้อมกันไปมันจะกลายเป็นกรรมวิบากตกค้างทันที
我们如果运用了无法去清洗的话，那会变成业力，在这个轮回世界变成障碍。
เวทนานิวรณ์ ไม่ได้ส่งเสริมการใช้แต่ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้
我们不去去支持你，让你去用，但是我们去运用的时候，要必须能够进行，
ดับล้างไปด้วยกัน
要同时能够进行。
ไม่แม้กระทั่งไม่เองไปด้วยกันนั่นแหละ
不的不一复之身，同时一切，这是所有一切的不
มันทั้งหมดของความไม่ยึดติด ไม่แม้กระทั่งไม่เองไปด้วยกันนั่นแหละ
不的不一复之身，同时。
ไปแบบไม่ไม่เอาไม่เลยนะดีๆ
去的那种不要不好好的用，
ไม่มีขอบเขตไปแบบไม่ใช่การเอาดีๆ
没有边际的那种不为要的好好的。
ตื่นก็ยิ่งกว่าตื่นเองดีๆสิ่งที่ไม่มีขอบเขตเรื่องดีๆทะลุทะลวงนิวรณ์หน่อยสิ
穿透那些障碍，
แช่ซึมทรงทะลุหน่อยทะลุหน่อย
那些成绩，
ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเองดีๆ
超越，超越，超越
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
你那些没有边际。
好。
发反应。
ทิ้งไม่เอาทิ้งดีๆทิ้งตัวทิ้งเองดีๆ
要要要
อย่าแช่อย่าซึมมันจะได้ไม่แช่ไม่ซึมไม่ทรง
要没有进身上。
ยิ่งกว่ายิ่งกว่าทิ้งดีๆหน่อยลูก
超越
ทิ้งตัวทิ้งเอง
好，越
ทิ้งยิ่งกว่าทิ้งดีๆหน่อยสิสิ่งที่ไม่มีขอบเขต
超越没有没有边界。
ใช้ฝ่ามือช่วยด้วยสิใช้สองฝ่ามือส่งสัญญาณออกไปด้วยดีๆข้างเดียวสองข้างใช้ได้หมดไม่งั้นมันไม่มีกำไม่มีกำลัง
用你的手掌去运用，用你的手掌
ออกจากจิตล้วนๆหรอก
用，要不然的话，我们的能量，
เดี๋ยวสักหน่อยก็แช่แล้ว
要不然会有产生信
ส่งสัญญาณออกไปมันก็ตามนั้นแหละมันก็ออกไปตามนั้นแหละ
发我们信号，
ฝ่ามือ
这样出来这个能量。
มันมีขอบเขตเนี่ยมันก็ไม่เอาอยู่แล้วเนี่ยไม่เอาตรงไม่เอาอยู่แล้ว
没有它本来就是一样没有不要的。
ดีๆนะแต่ละประโยคให้มันให้มันเสถียรกันดีๆแต่ละประโยคคือเนื้อเดียวกันดีๆ
应该好好的样子，一样的
ถ้าไปแต่ละประโยคมันไม่ไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะแสดงว่ามันเอาประโยคไง
如果那句话没有
มันยังเอาซ้อนประโยคอยู่
的话，
ประโยคไหนที่ให้ไปบัญญัติไหนที่ให้ไปมันต้อง
话给出去的，
เสถียรกันดีๆเป็นเนื้อเดียวกันดีๆแต่แต่ละบัญญัติ
得好好的一样一样的一起内容，是每句话。
แต่ถ้ามันยังเป็นคนละเนื้อหาอยู่แสดงว่ามันเอาซ้อนบัญญัติอยู่
如果还是不一样的内容的话，那么还是不要掺杂在内容。
เอาตัวเอามันซ้อนอยู่ ไม่ก็ไม่มีขอบเขตไปเลย จึงจะเรียกว่าไม่ไม่เอาไม่
那才叫做不要。
แต่ถ้าไม่เอาไม่มันก็อยู่แค่ไม่อ่ะ
如果不要，那么就
อืม มันยังไม่ถึงกับไม่มีขอบเขตมันยังไม่ถึงกับไร้ขอบเขต
它还视为那种。